ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย มีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอ้หอยดำดำฉันคัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยเล็กหอยโหลขายกิโลละบาทเดียว หอยบิดหอยเบี้ยว ซื้อบาทเดียวแถม2 กิโล
โอ้โห
จำจำชอบหอยอะไรละมาเลือกเอาเอง
จะ
อย่ามัวนั่งเลงเดี๋ยวหอยโมโห
หอยหมู
เห็นแค่เปลือกหอยร้องโอ้โหนี่ถ้าปากหอยอ่านแล้วจะตาโต แม่พอช่างกิโลแล้วจะบอกไม่แพง อยากได้สนใจเชิญจับจอง หอยดอง หอยคลองและหอยแครง หอยแมงภู่กำลังหุบ แม้หอยจุ๊บแจง หอยสังนะยาวเป็นแท่ง แม้นอนตะแคงกาบเป็นมัน
โอ้โห
อ้าเร็วไปหน่อยแล้วก็ไม่พอใจ แม้พออ้าไม่ไหวแล้วกระแทกกระทัน
โอ้โหมีกระแทกด้วย
ไอ้หอยดีๆพี่เสียจนยานไอ้หอยบานๆนะขยำขยี้แม่หอยดีๆบีบเสียจนบวม
โอ้โหบีบจนบวม
แล้วเอื้อมมือไม้ดึงหอยแคลงก่อน
เออ
หอยแมงภู่ก็ค้อนวิทำกาบหย่อนไปเหมือนนวม
นั่น
แสนเสียดายพวกผู้ชายนี่กำกวม เจ้าหอยมารวม และจะบี้ให้บวมไปเสียทั้งลำ
โอ้
จะแกะทีเดียวเสียทั้งคอก
ทั้งคอกเลย
แม้พอแกะไม่ออกขยี้ขยำ ลองคิดบ้างสิมันมีกรรม หอยเล็กนิดเดียวไม่ควรทำ จะสร้างเวรสร้างกรรมกับหอยทำไม ก่อนจะลายังหันหน้ามาโบกมือ
โอ้โหโบกมือด้วย
อดหอยเพียงมือก็คงไม่ถึงตาย หอยเล็กหอยน้อยเก็บไว้อีกหน่อยอย่าเพิ่งทำลาย เอาไว้หอยหนูใหญ่แล้วแกะสบายบ่หอยหนูโต
โอ้โห